คุณผู้ชมคุณนัทครับเที่ยงนี้มีดนตรีมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันสั้นๆเป็นการพบกันระหว่างดนตรีอีสานกับดนตรีตะวันตกอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแต่คราวนี้เกิดขึ้นในท้องทุ่งนาแล้วก็เล่นโดยเด็กๆด้วยเป็นคลิปที่กำลังดังที่สุดในตอนนี้จากบุรีรัมย์เดี๋ยวลองชมดูนะครับ ครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่น้องๆจากบุรีรัมย์นะครับเล่นกันแล้วก็ใช้อุปกรณ์ต่างๆเล่นแบบคล่องแคล่วเลยทีเดียวนะครับฉากหลังก็เป็นธรรมชาติเห็นกันแบบนี้นะฮะ ครับคลิปนี้เป็นคลิปของน้องๆโรงเรียนเล็กในทุ่งกว้างที่บ้านถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งวงเล่นกันกลางธรรมชาติแบบนี้ครับผู้คนที่เห็นคลิปนี้ก็ชื่นชอบกันเพราะว่าน้องๆเล่นได้น่ารักส่วนคุณครูผู้ฝึกสอนก็เอาไอเดียที่เป็นวัสดุของเหลือใช้มาดัดแปลงเป็นเครื่องดนตรีทั้งโปงลางพินแคนกลองทำจากเศษไม้วัสดุที่หาได้ในพื้นที่เอามาผสมกับเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรีสากลอย่างเช่นไวโอลินกีตาร์ด้วยตั้งวงซ้อมกันกลางทุ่งกลางนากลางภูเขาครับ
ครับผมก็มีอาจารย์ที่คุมวงนะฮะชื่อว่าคุณพิชัย อุ้ยเงาหรือว่าครูหลี่นะฮะอายุสี่สิบปี
เราบ่ได้สังกัดผู้ใด
เขาบอกว่าเขาสร้างโรงเรียนนี้ขึ้นมาตามแรงบันดาลใจของเขาเปิดกระท่อมท้ายนานะฮะเป็นโรงเรียนสอนดนตรีให้กับน้องๆในหมู่บ้านนะฮะ ก่อตั้งโรงเรียนมาตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับจนกลายเป็นกิจวัตรประจำวันของน้องๆนะฮะน้องๆก็มาเรียนแล้วเขาก็เอาตัวของเครื่องใช้ต่างๆของเหลือใช้ต่างๆเอามาทำเป็นเครื่องดนตรีทั้งแบบ สากลแล้วก็มีเครื่องดนตรีพื้นบ้านของอีสานด้วยนะครับ
ครับ เราบ่ได้สังกัดผู้ใด เราสังกัดที่ตัวเราเอง ทุนช่วยเหลือเราก็ เราก็ได้มาจาก การเปิดหมวก ครับ จากวิชาดนตรี ที่เราเรียนไป เราก็เอาวิชาดนตรีตัวเนี้ย เอามาสร้างรายได้ให้เราจาก เด็กน้อยที่มาเรียนอยู่นี่เป็นเด็กน้อยที่ บ่มีจั่งใดล่ะครับบ่มีบ่มีค่าใช้จ่ายในการเรียน เด็กน้อยสิเข้ามาเรียนฟรีผลตอบแทนที่เด็กน้อยตอบแทนครูมันก็ เป็นผักที่เขาปลูก เด็กน้อยเฮ็ดสบู่ฝึกให้เด็กน้อยเฮ็ดสบู่ เฮ็ดสบู่เฮ็ดน้ำยาล้างจาน เฮ็ดยาดมเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ไปขายเปิดหมวก เพื่อหล่อเลี้ยงคนในกลุ่มครับ
ครับน่าชื่นใจนะครับครูลี่ท่านนี้อาชีพก็เป็นชาวนาเนี่ยแหละครับแล้วก็สอนให้ความรู้ใช้ดนตรีพัฒนาเด็กๆเด็กๆที่มาเล่นกับวงดนตรีของครูลี่ก็บอกมีความสุขดีได้ใกล้ชิดธรรมชาติได้รู้จักการพัฒนาตัวเองผ่านเสียงดนตรีฮะ
ครับ